เฮ้ยไม่สบายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ มันน่ารักมากเลยถ่ายรูปเนี่ย ต้องถามก่อนว่าขนุนมันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอถ่ายรูปไปลงโซเชียลเนี่ย เอามาเร็วๆๆเซ็นชื่อกันแล้วลูก
เมฆเดี๋ยวขนหลุด เมฆตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ขนุน
มันชื่อเมฆ
ฮะ นี่ซื้อกาแฟมาฝากกาแฟดริป เอ้ยหน้าเหมือนกันปะเนี่ย เอ้ยหน้าเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่านเอาไปให้เขาอ่านเธอด้วย ต้องถ่ายรูปเขา
แน่ แน่
ยื่นหน้ายื่นตายื่นหน้ายื่นตา